สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็มีตัวอย่างของปากกามาฝากกันเช่นเคยนะคะก็เดี๋ยวจะมีให้ชมนะคะในหลายๆรุ่นแล้วก็หลายๆสีนะคะก็เดี๋ยวเราลองมาชมกันในส่วนของคลิปนี้นะคะมีตัว gift set ตัวรุ่นใหม่ของตัว Parker มาฝากกันด้วยนะคะ gift set ตัวนี้ก็จะเรียกตัว Aurora นะคะสีของชุด Limited ชุดนี้เขาทำออกมามีสองสีเป็นสีพาสเทลกับสีม่วงนะคะก็สำหรับในวันนี้จะมีตัวอย่างของตัวที่เป็นสีม่วงกล่องของเขานะคะจะมาเป็นสีเดียวกันนะคะตัวกล่องค่อนข้างจะเป็นตัวกล่องไซส์ใหญ่อ่าสวยงามมากนะคะแล้วก็เหมาะสำหรับเป็นของขวัญชุดนี้ Parker ทำออกมาไม่ได้เยอะนะคะก็มีแค่ช่วงเทศกาลวันสำคัญนี้นะคะในกล่องนะคะเดี๋ยวเราลองเปิดดูเวลาเปิดออกมาก็จะมีมาให้ full set เลยนะคะในเซตนี้จะประกอบอะไรด้วยนะคะก็คือประกอบด้วยปากกาหมึกซึมหนึ่งด้ามนะคะแล้วก็มีหัวที่จะเปลี่ยนเป็นตัวหัว Rollerball ได้นะคะตัวนี้แล้วเขาก็ให้ตัวหมึกที่เป็นตัวหมึก Rollerball มาด้วยหนึ่งด้ามนะคะแล้วก็น้ำหมึกที่เป็นหัว Fountain Pen ตัวนี้เป็นหมึกหลอดมีมาให้ต้องห้าหลอดเลยนะคะในส่วนของตัวด้ามของตัว Fountain Pen นะคะนอกจากจะใช้กับหมึกหลอดได้แล้วเขายังแถมตัวลูกสูบที่เอาไว้ใช้กับตัวหมึกขวดได้ด้วยนะคะอันนี้แถมมาให้ด้วยอีกหนึ่งชิ้นค่อนข้างที่จะเป็นชุดที่ครบมากนะคะก็เหมาะสำหรับเก็บเป็นของที่ระลึกนะคะหรือว่าเราจะให้เป็นของขวัญก็ได้นะคะสำหรับชุดนี้ตัวนี้เป็นตัวสีออกสีม่วงนะคะและที่สำคัญเขาก็แถมตัวซองซองหนังนะคะตัวนี้ใส่ปากกาได้สามด้ามสำหรับตัวรุ่นนี้นะคะเดี๋ยวเราลองดูก็จะเป็นแบบนี้นะคะสำหรับตัวนี้สามารถใส่ได้ก็ซองปากกาก็เอาไว้ใส่เวลาในกระเป๋านะคะพกพาก็จะทำให้ตัวปากกาไม่เป็นรอยชนกันอ่าตัวนี้ก็ค่อนข้างเหมาะทั้งเซตนี้ค่อนข้างครบเลยนะคะแล้วก็แถมมาใช้งานได้ครบเลยนอกจากปากกาหมึกซึมเราสามารถเปลี่ยนเป็นปากกา Rollerball ได้ด้วยนะคะโอเคก็เดี๋ยวมีตัวอย่างนะคะว่าเวลาทำชื่อออกมาจะได้ประมาณไหนนะคะก็สำหรับตัวนี้เห็นไหมคะสีมันจะเป็นสีที่ออกโทนไล่กันนะคะค่อนข้างที่จะดูหรูหราพรีเมียมนะคะก็สำหรับตัวนี้เราก็สามารถที่จะใส่ชื่อใส่นามสกุลใส่ตำแหน่งได้นะคะก็มีโลโก้ Parker ติดอยู่โอเค ชุดนี้ค่อนข้างหายากนิดนึงนะคะ ก็ Parker ทำออกมาจำนวนจำกัดก็คือหมดแล้วก็น่าจะไม่ได้ผลิตเพิ่มนะคะสำหรับตัวถัดไปนะคะ มาดูเป็นตัวปากกา Cross บ้างนะคะ ตัวนี้จะเป็น Cross ที่ค่อนข้างทรงด้ามใหญ่นะคะ ก็จะมีอยู่ด้วยกันหลากหลายสีในคลิปนี้นะคะ มีมาตัวอย่างให้ชมเป็นตัวด้าม Cross ที่เป็นอะไหล่เงินนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวแหนบสีเงินนะคะ แล้วก็ระบุคำว่า Cross อยู่นะคะ ตัวนี้ก็มีเช่นเดียวกัน สีน้ำเงินนะคะ ตัวนี้ตัดด้วยอะไหล่สีเงินนะคะ อีกด้ามหนึ่งที่เป็นตัวสีอะไหล่เงินเช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้เป็นดำเงา ก็สองสีนี้ก็เป็นสีที่นิยมทั้งคู่นะคะ ก็สำหรับใครที่มองหาปากกา Cross ที่ราคาต่ำกว่า หนึ่งพัน นะคะ รุ่นนี้ก็ตอบโจทย์เลย ตัวถัดไปนะคะเป็นตัว Parker นะคะ ไอ เอ็ม สำหรับตัวนี้เป็น ไอ เอ็ม ทรงเปิดปอกนะคะ ก็จะเป็นตัวสีดำเงาอะไหล่สีเงิน แล้วก็ตัวสี matte blue นะคะอะไหล่เงินเช่นเดียวกัน ก็สวยงามแตกต่างกันที่ฟอนต์นะคะสำหรับด้ามถัดไปนะคะจะเป็น Parker ไอ เอ็ม ตัวนี้เป็น ไอ เอ็ม Premium นะคะ ตัว ไอ เอ็ม Premium ตัวนี้เป็นตัวสีออกเป็นลวดลายนะคะอ่าก็ด้ามถ้าเกิดมีคำว่า Premium จะเป็นตัวรุ่นที่เป็นลวดลายนะคะ ตัวนี้เป็นตัวสี matte brown ก็คือเป็นตัวด้ามสีน้ำตาล ถือว่าค่อนข้างที่จะเป็นสีหายากนะคะ ตัวนี้ก็ถือว่าสวยงามเวลาที่เราลงชื่อไปก็ลงบนลายเลยนะคะ ก็ออกมาสวยงามแบบนี้ถัดไปก็จะเป็นตัว Parker Vector Stainless นะคะ ตัวนี้เป็นตัวด้าม Stainless สีเงินทั้งด้าม Vector นะคะ เป็นสีเงินล้วน ก็เป็นตัวรุ่น คลาสสิก เบสิกนะคะ เป็นรุ่นแรกๆของ Parker เลยนะคะ ก็อยู่คู่กับแบรนด์ Parker มาค่อนข้างหลายปีมากนะคะสำหรับโมเดลนี้ Parker Vector Stainless นะคะตัวถัดไปด้านบนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นตัว Parker ไอ เอ็ม ที่เป็นตัวด้ามกดนะคะสำหรับตัวรุ่นนี้เป็นตัวสีนิกเกิลอะไหล่สีทองนะคะ ถือว่าเป็นตัวสีที่ดูหรูหราแล้วก็พรีเมียมนะคะสำหรับ body สีนี้นะคะอะไหล่สีทองแบบนี้เลย ก็ตรงนี้มีคำว่า Parker ติดอยู่ เราสามารถที่จะลงโลโก้ได้นะคะ เราก็ใส่เป็นชื่อหรือว่านามสกุลย่อได้เช่นเดียวกันนะคะตัวนี้ ก็ประมาณเวลาที่เราทำไปเป็นของขวัญในนามองค์กรนะคะ ก็ใส่โลโก้ด้านหน้าหรือตามด้วยชื่อหรือว่าตามด้วยชื่อบริษัทก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ สำหรับตัวถัดมาก็จะเป็นตัว Parker Original นะคะ ตัวนี้เป็นตัวด้ามกดสีตรงสีตรงส่วนตรงนี้จะเป็นเนื้อพลาสติกนะคะ เราก็ตัดกับเนื้อสแตนเลสตัว top ด้านบนตรงนี้ เราก็สามารถที่จะลงชื่อได้ สำหรับ body ตัวนี้ก็ Parker อ่า ตีตาม Made in France เช่นเดียวกันนะคะ โอเค ก็เป็นด้ามสีแดง แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวสีพริ้งชมพูนะคะ ก็สำหรับในคลิปนี้รุ่นที่เรานำมาฝากกันนะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ สำหรับใครที่สนใจปากกาแบรนด์นะคะ Parker Sheaffer Cross Artifact Lamy Montblanc นะคะ หรือ Pentel นะคะ สามารถดูรายละเอียดใน YouTube ช่อง penbrandname ได้เลยนะคะ เราก็ลงไว้ค่อนข้างหลายร้อยคลิปแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ